สวัสดีครับนักเรียน แนวข้อสอบเรื่องธาตุและสารประกอบอนินทรีย์ในอุตสาหกรรมนะครับ ช่วงที่ 3 ช่วงนี้จะมีสิ่งใดที่เป็นตัวท้าทายและให้ทดสอบกับนักเรียนถึงความเชื่อมโยงนะฮะและความซับซ้อนที่เพิ่มระดับมากขึ้น เรามาดูเลยกันนะครับ ข้อแรกนะฮะข้อที่ 21 หรือ 21 นั่นเอง เขาบอกพิจารณาข้อความต่อไปนี้เพชรเป็นแร่รัตนชาติที่มีความแข็งที่สุดถูกต้อง นำไฟฟ้าดีกว่าทองแดงตรงนี้ผิดนะครับ เพชรเป็นผลึกโควาเลนต์เพราะฉะนั้นไม่มีอิเล็กตรอนอิสระเพราะฉะนั้นนำไฟฟ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อความก่อนนี้เป็นข้อความที่นะฮะเป็นข้อความที่ผิด สารประกอบหลักของแก้วคริสตัลคือเซอร์โคเนียมไดออกไซด์หรือเซอร์โคเนียมโปรออกไซด์จึงทำให้มีความแวววาวคล้ายเพชรถูกต้องไหมถูกต้อง การย่างแร่ทองแดงสังกะสีพลวงจะได้แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งสามารถกำจัดด้วยแคลเซียมไฮดรอกไซด์อันนี้ก็เป็นข้อความที่ถูก ทับทิมมีอลูมิเนียมออกไซด์เป็นสารหลักและสารประกอบของโลหะทรานซิชันเป็นสารมลทินมันไม่ได้ทับทิมนั้นมันไม่ได้จะมีแต่เฉพาะสารประกอบอะไรครับของโลหะทรานซิชันที่เป็นมลทินเท่านั้นยังมีตัวอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้องอนี้ผิดคำตอบก็คือข้อความข้อใดถูกก็คือขอและขอคำตอบเป็นข้อที่2ครับ ต่อไปครับ <coughs> ข้อ 22 การใช้ภาชนะเซรามิกใส่อาหารที่เป็นกรดหรือเบส กรดและเบสจะละลายสารที่เคลือบติดปนมากับอาหารได้สารดังกล่าวเป็นสารข้อใด สารดังกล่าวเป็นสารข้อใดนะครับเซอร์โคเนียมไดออกไซด์สังกะสีตะกั่วและแคดเมียม ตัวที่เป็นสารที่ติดออกมาก็คือสารตะกั่วเพราะสารประกอบของตะกั่วเป็นสารที่ใช้เคลือบผิวของพวกเซรามิกนะครับเพราะนั้นก็เลยทำให้มีปะปนออกมา ถ้าเราไม่ได้ใช้พวกอาหารที่เป็นกรดหรือเป็นเบสปั๊บก็จะไม่มีตัวนี้ออกมานะครับโอเค ต่อไปครับในการผลิตแก้วมีสารใดเป็นองค์ประกอบหลักและจะต้องเติมสารใดลงไปเพื่อให้แก้วมีสมบัติทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเขาเน้นว่าต้องทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ นะ เราก็มาดู แคลเซียมออกไซด์สารที่เติมตะกั่ว ออกไซด์ ซิลิคอนไดออกไซด์ โซเดียมฟลูออไรด์อันนี้เป็นของตัวที่เป็นโอปอลแก้วโอปอลนะฮะซิลิคอนไดออกไซด์กับโบรอน นะฮะออกไซด์ตัวนี้แหละครับตัวโบรอนหรือที่เราเรียกมันว่าเป็นแก้วโบโลซิลิเกต แคลเซียมออกไซด์กับตัวนี้และโครเมียมอันนี้ไม่ใช่นะครับ นะมันแก้วต้องมีซิลิคอนไดออกไซด์เป็นองค์ประกอบหลักเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นข้อที่ 3 นั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องดูรู้จักแก้วที่ทน แก้วโซดาไลม์แก้วโอปอลนั้นมีอะไรเป็น สารที่เติมบ้างองค์ประกอบหลักบ้างเอาละครับข้อที่24กัน ในการผลิตแก้วชนิดต่างๆจะต้องเติมสารลงไปเพื่อ ทำให้แก้วมีสมบัติตามที่ต้องการข้อใดที่ระบุไม่ถูกต้อง นะคือ เราต้องรู้จักว่าแก้วตัวนี้แก้วโซดาไลม์สีเขียว ก็ต้องเติมออกไซด์ของโครเมียมอันนี้สอดคล้อง แก้วโบโลซิลิเกตเติมโบรอนออกไซด์ถูกต้องแก้วคริสตัลเติมอะไรครับ ไอ้เจ้า <coughs> ออกไซด์ของตะกั่วและโพแทสเซียมแก้วโอปอลออกไซด์ของโซเดียมและโพแทสเซียม นะแก้วโอปอลมีสูตรเป็นดังนี้และก็มีสารที่เติมคือโซเดียม เป็นฟลูออไรด์ของโซเดียมและแคลเซียมเพราะฉะนั้นข้อ 4 จึง ไม่สอดคล้องนั่นเองนะครับ เอาละครับเห็นไหมฮะ ตรงแก้วนี้ก็มีจุดที่น่าสนใจจะออกเช่นเดียวกัน เอาละครับข้อ 25 ครับข้อใดเป็นปูนซีเมนต์ชนิดปอร์ตแลนด์ หรือปอร์ตแลนด์นะครับ ปูนเม็ดกับควอตซ์ปูนเม็ดกับยิปซัมปูนเม็ดกับโซดาไฟปูนเม็ดกับยูเรีย อันนี้ก็คือปูนเม็ดกับยิปซัมชนิดปอร์ตแลนด์นะครับตรงนี้แหละครับ เป็น ดูให้ดีนะครับเพราะปูนปอร์ตแลนด์เองยังแยกแตกต่างกันไปเป็นอีกหลายชนิดนะฮะแล้วแต่ความเหมาะสม นะครับ ต่อไปครับข้อ 26 การผลิตเกลือโซเดียมคลอไรด์กับหลักการผลิตที่ไม่สอดคล้องนะฮะกับหลักการผลิตที่ไม่สอดคล้อง เกลือสมุทรผลิตจากน้ำเค็มถูกต้องสายลมแสงแดดและตกผลึกอันนี้เป็นลักษณะข้อความที่สอดคล้องสำหรับเกลือสมุทร เกลือสินเธาว์ผลิตจากน้ำทะเลต้มด้วยเชื้อเพลิงและตกผลึกไอ้ต้มด้วยเชื้อเพลิงไม่ใช่แต่ผลิตจากน้ำทะเลผิดสำหรับเกลือสินเธาว์ต้องผลิตจากดินเค็มหรือเกลือหินนะครับ หรือน้ำบาดาลเค็มนะครับเกลือสินเธาว์ผลิตจากดินเค็มละลายน้ำและต้มด้วยผลึกอันนี้สอดคล้อง เกลือสินเธาว์ที่ผลิตจากชั้นหินเกลือใต้ดินด้วยวิธีเหมืองละลายแร่หรือทำเหมืองใต้ดินนั่นเองอันนี้ถูกต้องคำตอบก็คือข้อที่2นะครับคำตอบคือข้อ2นะฮะ ต่อไปครับ ข้อ27ครับเกลือแกงมีคุณภาพต่ำเนื่องจากการตกผลึกของแมกนีเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมซัลเฟต ในนาปรงที่ปนออกมากับเกลือแกงทำให้เกลือมีความ มีสีคล้ำความชื้นสูงควรจะทำอย่างไรเพื่อกำจัดเกลือนี้นะครับอย่าลืมการทำนาเกลือเนี่ยนะครับมันจะมีนาอยู่3ชนิด นะครับ ก็คือนาตากนาเชื้อนาปรง เพราะฉะนั้นมันจะ ไปตก ตะกอนที่นาปรงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องทำตั้งแต่นาเชื้อนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเราต้องนาเชื้อเกิดนาเชื้อมีข้อเดียวอันนี้เราอาจจะ การที่เรารู้จักไอ้ ลำดับการขั้นตอนของการทำนาก็จะช่วยเราได้มาก นะเราไม่ไปเติมที่นาปรงครับเพราะนาปรงเนี่ยมันแค่2วัน3วันมันตกแล้ว มันจะทำอะไรต้องทำตั้งแต่นาเชื้อแต่เราไม่ทำนาตากเพราะนาตากในช่วงนั้นเนี่ยเราจะปล่อยให้ตะกอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยตกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำที่นาเชื้อนะนาดำนี่เราไม่ได้ปลูกข้าวนะครับ คำตอบเราเลยเป็นข้อที่2นะครับ 0.4 ถึง 0.5 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ เอาละครับ ต่อไปครับเป็นข้อที่28ในการผลิตเกลือสินเธาว์ในข้อใดไม่ใช่ปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะเกลือสินเธาว์เนี่ยในปัจจุบันนี้เราพบว่ามีปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมสูงนะครับเพราะเราทำกันปริมาณมากและเมื่อทำการปริมาณมากมันก็จะมีของเสีย ออกมา คือทำให้ปริมาณของแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟตคาร์บอเนตในดินเพิ่มขึ้นใช่เพราะเราต้องกำจัดตัวเหล่านี้ นะฮะต้องใช้ปริมาณน้ำจืดจำนวนมากทำให้ขาดแคลนน้ำก็ใช่ เกลือสินเธาว์ขาดธาตุไอโอดีนทำให้ไม่เหมาะที่จะบริโภคจะใช้บริโภคอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สิ่งแวดล้อม นะครับเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพ นะครับ เกิดการยุบตัวของพื้นดินบริเวณที่มีการผลิตเพราะเราเอาดินเอาไอ้เกลือ ที่ตกตะกอนเนี่ยออกไป เราจำเป็นจะต้องเอาน้ำหรือเอาดินเนี่ยยัดใส่เข้าไปแทนมิฉะนั้นดินจะเกิดการยุบตัวได้ง่าย นะครับเพราะมันเกิดช่องว่างนะครับเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ต้องเป็นข้อ3อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุข นะครับ ต่อไปครับข้อ29การปรับปรุงคุณภาพเกลือสมุทรโดยการเติมปูนขาวปริมาณที่เหมาะสมในนาเชื้อแล้วจึงปล่อยให้น้ำเกลือเข้าไปตกผลึกในนาปรงจะได้เกลือที่มีคุณภาพดีมีผลึกใสไม่ชื้นง่าย และมีปริมาณของเกลือสูงปูนขาวที่เติมมีบทบาทอย่างไร หนึ่งช่วยดูดความชื้นของเกลือ ช่วยลดปริมาณแมกนีเซียมอิออน ช่วยเพิ่มปริมาณแคลเซียมอิออน ช่วยฟอกสีเกลืออันนี้มันช่วยลดปริมาณของแมกนีเซียมอิออนซึ่งสารประกอบของแมกนีเซียมอิออนไม่ว่าแมกนีเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมซัลเฟตตัวนี้จะทำให้เกลือมีสีคล้ำและ มีความชื้นสูงเพราะเป็นสารที่ดูดความชื้นนั่นเอง นะครับ โอเคครับข้อที่30ข้อสุดท้ายของช่วงที่3นี้นะครับเรามาดูครับการผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมภายในประเทศนั้น นิยมใช้การแยกสาหร่ายโซเดียมคลอไรด์ด้วยไฟฟ้าเหตุใดจึงใช้ประหลอดเป็นแคโทด เพื่อให้เกิด แก๊สไฮโดรเจนที่ขั้วลบเพื่อให้เกิดแก๊สคลอรีน ไม่ให้ละลายน้ำเพื่อป้องกันโซเดียมไม่ให้ละลายน้ำ เพื่อให้เกิดแก๊สคลอรีนที่ขั้วบวก นะครับ อันนี้ก็คือป้องกันไม่ให้โซเดียมละลายน้ำเพราะ โซเดียมไปรวมตัวกับ ไอ้เจ้า ประหลอดกลายเป็นโซเดียมอมัลกัมซึ่งจะ มีคุณสมบัติไม่ว่องไวในปฏิกิริยาเคมี ละตอนที่หลังจากที่เราแยกเสร็จแล้วเราก็เอา โซเดียมอมัลกัมนี้มา เพิ่มอุณหภูมิ ก็ทำให้โซเดียมนี้แยกมาและเกิดปฏิกิริยากับ ไอ้เจ้าน้ำนะครับก็ทำให้ เราได้ก๊าซไฮโดรเจนและโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ไม่มีคลอรีนมาปะปนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ช่วยแต่ วิธีการนี้ก็ก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน โอเคครับอันนี้หมดในช่วงที่